ก็โอเคครับวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ super cub นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็คือ
2021
หรือว่าต่อนะครับต่อแบตเตอรี่นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ว่าแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนนะครับก็วิธีต่ออยู่ตรงไหนนะครับ แบบไหนนะครับ ก็มาเลยครับเดี๋ยววันนี้ให้ช่างเดี่ยมเชียงรายนะครับ
สวัสดีครับ เตรียมนะครับก็คือเตรียม
วิธี ถอดเปลี่ยนนะครับ
ไขควง
ไขควงอย่างเดียวเลยนะช่างเดี่ยมเนาะ
ใช่
โอเคครับ
ไอตัวนี้เดี๋ยว
นี่
ไอตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้
ถ้าเป็นรถใหม่นะครับ สายแบตเตอรี่นะมันจะโผล่มาด้านนี้ครับมาเดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างนะให้เรามองมันจะมีสีแดงอยู่ด้านเครื่องนะครับ
แต่นี่ผมดันเข้าไปแล้ว
นี่ดันไปไว้แล้วนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ จะอยู่แบบนี้นะครับ ให้เราถอดนะครับ ฝานะครับ ที่อยู่ด้านหน้าเบาะนั่งเรานี่นะครับ สีดำ
ใช่
ใช้ไขควงนะครับ
เอาเร็วๆเลยเนาะ
จวดๆเลย
จวดเนาะ
จะได้ไม่คน จะได้ไม่รอนานนะครับ นี่เธอเปิดออกมาก็จะเห็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่อย่างนี้แล้วนะครับเนี่ย
นี่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตใหม่นี้รถใหม่นะครับเอามาต่อให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อใครอยากเปลี่ยนก็ลองเปลี่ยนเองได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับ
อยู่ตรงนี้
เผื่อใครใช้ไปแล้วนะครับ ตัวเก่าก็อยู่ตรงจุดเดียวกันนะครับ ตัวเก่านะครับ
แต่จะอยู่คนละแบบ
super cub ตัวเก่าแต่มันจะอยู่ลึกลงไปนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้มันจะอยู่ลอยขึ้นมานะครับลอยขึ้นมานะครับ นี่ครับแล้วเราก็ให้เรานะครับ
เอาด้วย
ดึงนะครับ ตัวฟิวส์ตัวนี้นะครับ กล่องฟิวส์นะครับ นี่ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ถอดออกมาเลย
ถอดดึงขึ้นมาเลยเนี่ย
นี่มาอย่างนี้เลยออกมาข้างนอกเลย
โอเค
นะครับออกมาข้างนอกเสร็จมันจะมีรีเลย์สตาร์ท
มีรีเลย์สตาร์ทรีเลย์ได้ไหม
เอาออกมาเลย เอาออกมาเลย
ให้ถอดกล่องฟิวส์นะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ แล้วก็
นี่
รีเลย์สตาร์ทนะครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ
นี่
นี่แล้วก็ใช้มือเรานะครับดัน
แล้วก็ใช้มือดัน
นี่ขึ้นไปนะครับ ช่างเหลี่ยมเชียงรายบอกว่าง่ายมากนะครับเดี๋ยวผมดูวิธีก่อนมันง่ายจริงไหมนะครับ
แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ
มา <laughs> พอดันขึ้นมาปุ๊บมันจะเห็นสายไฟเลยช่างเหลี่ยม
ใช่ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
โอเคอ่ะลองดึงขึ้นมา
เห็นไหม พอเราดันมาเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อ๋อมันจะเจอสายไฟอยู่ด้านนี้
มันจะเจอสายไฟอย่างเงี้ย เนี่ยให้ดันขึ้นมาอย่างเงี้ย
เอา
ดันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ
โอเค นี่ครับแบบนี้นะครับนะเห็น
แล้วก็เอามืออีกอันข้างหนึ่ง
ล้วงนะครับ
ของล้วงเข้ามาเลย
สงสัยชอบล้วงแน่นอนในช่างเหลี่ยมเนี่ย
นี่เอานิ้วกลางนะครับนิ้วกลางเนี่ยดันตัวนี้ขึ้นด้วย
จำเป็นไม่ต้องใช้2 นิ้ว3 นิ้ว
ได้
นะ ได้หมดเลยไหม
ให้หมด
เอาที่เราถนัดนะครับ
ใช่
เราดันกลับเข้าไปเลยเนี่ย โอ้มันก็ยากเหมือนกันเนาะสำหรับรถใหม่เนาะ ใช่ไหมช่างเหลี่ยม
ยากยากยาก
นี่ขนาดช่วยกัน2 คนยังยากเลยนะโอ้ นิดนึงนิดนึงนะครับดันขึ้นมานะครับนี่
เนี่ยวิธีง่ายๆเลยนี่นะ ดันขึ้น
มันจะขาดในไหมเนี่ยช่างเดี่ยม
ไม่ขาดไม่ขาด
โอ้ทำมาก็แน่นเกินนะครับ
เนี่ยนะ
ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่พอคล้องได้ก็ดึงขึ้นมาเลยครับดึงเลยนะครับ นี่เจอแล้วนะครับเจอแล้วนะครับอันนี้ก็
ประกอบเลย
ใส่เลยนะครับใส่เลย
ใช่
ก็ให้ต่อนะครับ
ขั้วบวกก่อน
ขั้วบวกก่อนนะครับแล้วค่อยต่อขั้วลบนะครับ
เวลาถอดก็ถอดขั้วลบก่อน
เวลาถอดก็ถอดลบก่อนค่อยถอดบวกนะครับ นี่
นี่แบบจวดๆเลยนะครับเนี่ย
จนเลย ก็ใส่นะครับมันจะมีน็อตตัวเมียนะครับเป็นแบนๆสี่เหลี่ยมนะครับใส่เข้าไปใน ช่องของขั้วแบตนะครับ สองข้างเลยนะครับ
เอ๊ะ
มันจะยากตอนดึงสายแล้วเนาะช่างเดี่ยม
ใช่ใช่ใช่ ตอนดึงสายนะครับ เนี่ย เวลาขันนะครับให้ย้ำแน่นๆหน่อยนึงอย่างงี้
ให้ย้ำอีกทีนึงเนาะ
ใช่
เพื่อขับไปแล้วมันดับนะครับ
มันถ้า
บางทีถ้าใครขันไม่แน่นน่ะเวลาเราขับไปน่ะมัน spark นะ
หลวมเสร็จแบตเสีย
ถ้าใครวิ่งไปแล้วแบตตกเหมือนจะดับไฟจะดับนะครับลองดูนะครับ มีส่วนนะครับมีส่วน
ขั้วลบอยู่ตรงนี้
นี่ขั้วลบอยู่นี่นะครับ ก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ คว่ำลงไปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ
งี้
นี่แล้วก็ขันเนาะ
ใช่
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วแค่นี้
แต่ถ้าเวลาจะเปลี่ยนเราก็ดึงนะครับดึงสายตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็
แต่ถ้าเราต่อไปแล้วเนี่ยเวลาเปลี่ยนน่ะจะง่ายเลย ถ้าเปลี่ยนแบตน่ะง่ายเลย
อันนี้คือมันเป็นรถใหม่เนาะ
อันนี้ถ้าเวลาต่อรถใหม่เฉยๆนะครับมันจะยากหน่อยนึง เวลาต่อรถใหม่มันจะยากหน่อย เพราะต่อรถใหม่เนี่ยมันต้องดึงเอาจากสายตัวนี้ออกไปไง ครับ เห็นไหม ไม่ต้องถอดแบตเลยเห็นไหม
นี่
ง่ายๆไม่ต้องถอดตัวดึงนะเห็นไหม แค่นี้
เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ย
อันนี้คือวิธีต่อนะครับ
ง่ายๆเลยคือวัน
ถ้าใครอยากเปลี่ยนก็ถอดเปลี่ยนปกติใช่ไหมเปิดฝาตัวนี้แล้วก็ถอดเปลี่ยนเลย
เห็นเลย ง่ายๆเลยเพราะไม่ต้องได้เดินสายแล้ว
ใช่
ไม่ต้องได้ดึงสายขึ้นมาแล้ว
มันจะยากตรงรถใหม่นี่แหละนะครับ
เห็นไหม
นี่เราก็
เวลาอย่าลืมนะครับ
อย่าลืมเก็บ
อย่าลืมเก็บนะครับเนี่ยที่ถอดออกมานะครับเก็บไปเลย
ที่เราถอดออกมาด้วยนะครับ เก็บให้อยู่ที่เดิมด้วยนะครับเดี๋ยวเวลาปิดฝามันปิดไม่ได้
มันจะมีช่องเก็บของมันอยู่เนี่ยเป็นตะขอของมันอยู่เกี่ยวดันลงไปเลยตัวนี้ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้
แค่นี้เอง
แค่นี้
เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปิดฝา
เสร็จแล้ว ปิดฝา
ประมาณนี้นะครับวิธี
อันนี้ก็ถ้าจะให้ดีก็
ต่อแบตเตอรี่ใหม่นะครับหรือว่าเปลี่ยน
อันนี้คือวิธีต่อนะครับวิธีต่อแบตใหม่เลยรถใหม่นะครับ นี่ง่ายๆนะเสร็จแล้ว
แล้วก็ขันปกติอันนี้จบแล้วนะครับ
ขันเก็บเลยจบแล้ว
เอาใส่ดีๆยังไม่ลงล็อกเลย ข้างนู้นข้างนู้น
ใช้เวลาไม่นานนะครับ
ประมาณ 4-5 นาที แค่ดึงสายเนี่ยมันก็ใช้เวลาเป็น2 นาทีแล้วนะ
โอ้
ถ้าไม่รู้หลัก
คือดึงสายไม่รู้รักเนี่ยวันนั้นลองทำครั้งแรกเนาะ8-9 นาทีอ่ะ
โอ้โหนานมากนะครับเพราะถ้ารู้หลักมันจะเร็วขึ้นเนาะ
ใช่
ก็สำหรับคลิปนี้
บางคนนี่รื้อหมดเลย
ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะช่างเหลี่ยมเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับกด
ใช่ครับ
Subscribe นะครับนี่ฝากช่องด้วยนะครับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับหรือว่าใครรถมีปัญหานะครับหรือว่ารถ ตรงไหนมีปัญหานะครับลองคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็ถ้ารู้ก็จะตอบให้นะครับแต่ถ้าไม่รู้ก็จะหาข้อมูลให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม